สบายดีพ่อแม่พี่น้องนี่ก็อยู่ช่องหวานสาวลาวคือเก่านะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก หนักหลายหลายพี่น้องหนักมากๆเลยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศที่แบบเวลาฝนตกน้ำท่วม ทุ่งนาเปียก ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่ก็คือบรรยากาศฝนตกเมื่อคืนนะพี่น้อง ข้าวนาหวานเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วพี่น้อง ตอนนั้นตายไปรอบนึงแล้วก็หวานแถมเอาเนาะ ไปหาลกก้ามาแถมเอา ตอนนี้หวังว่าเขาสิบ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ไฮ่นี้บ่ได้ท่วมเนาะพี่น้อง มันบ่ได้โดนน้ำเนาะ โดนแต่น้ำฝนซื่อๆเนาะ อันนี้เป็นน้ำคลองเนาะ ออกมาจากหนองพังเนาะพี่น้อง ทางนี้ น้ำคลองออกมา เปียกหมดพี่น้อง คอกหมู ลูกหมูสามตัว เปียกหมดพี่น้อง ส่วนผัก ส่วน ส่วนแตงหวาน ส่วนถั่วหวานพี่น้อง น้ำหลายเนาะ มาเสียไปหมดแล้วเนาะพี่น้อง สภาพฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนฝนตกเนาะพี่น้อง ตกแฮงอีหลี เอาไปอีกแล้วพี่น้องข้าว ปีนี้สิพอข้าวกินอยู่บ่เนาะ นี่ก็แบบว่าเวลาเขาแถมแล้วก็ฝนมาแล้วก็เอาไปอีกเนาะพี่น้อง แล้วก็เหลือแต่ดินบัดนี้ แต่ก็โชคดีเนาะที่ฝนตกเนาะพี่น้อง ก็บ่ว่ากันเนาะ แต่ว่า มันเอาข้าวไปเนาะ ต้นข้าวเฮาเขาสิบ่มีนะพี่น้อง เป็นตูมหมด นี่ เอาไปหมดเลยพี่น้อง ปกติเวลาแดดแล้วก็จะไปแถมเนาะ มีก้า เดี๋ยววันจะพาไปเบิ่งเนาะว่าน้ำมันมาแต่ไสเนาะพี่น้อง มันถึงหลายขนาดนี้ ทำไมว่าเป็นหยังคือตกแต่นาของหวานเนาะ นาคนอื่นเขาบ่ได้ตกเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง มาจากปากระบายเนาะ เพราะว่าปากระบายนี่ มันลงมาแต่ในนาหวานเพียงผู้เดียวเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เขา คือว่าที่เราดำแล้วค่ะ ข้าวที่เราดำแล้วนะพี่น้อง ถูกน้ำพัดเอาไปหมดเนาะ ว่าจริงๆนะควรจะแบบน้ำไปสองฝั่งเนาะ อันนี้มันไปฝั่งเดียวนะพี่น้อง ปกติน้ำมันต้องระบายไปสองฝั่งเนี่ย มัน มันถึงจะแบบว่าบ่ลงแถบ ก็สิว่าใดๆเนาะ ก็อธิบายบ่ถูกคือกันเนาะ คือแบบน้ำมันหลายเนาะ น้ำมันมาจากปากระบาย แล้วมันมันนี่แบบ มันลงเพียงแบบว่า เพียงแต่นาเราผู้เดียวเนาะ มันก็เลยแบบทำให้เป็นตูมเป็นน้ำเนาะพี่น้อง พูนเป็นทรายใช่ เป็นตูม ข้าวเวลามันน้ำหลายจั่งซี้ มันก็มีน้ำ พอน้ำไหลหมดแล้วพี่น้อง ก็แห้ง พอแห้งแล้วก็หญ้าขึ้นบัดนี้เนาะ มันก็เลยบ่เป็นเนาะพี่น้อง นี่ข้าวบ่งามเนาะ พูนเป็นตูมหมดเลย ตูมหมดเลยพี่น้อง คือก็บ่เข้าใจคือกันเนาะว่าเฮ็ดปากระบายเนาะ แต่ว่าเฮ็ดใส่นาแบบให้ลงแต่นาของฝั่งเดียวเนาะ บ่ให้แบบ คือบ่ให้ลงแบบทั่วหมดเลย หรือว่าลงสองฝั่งอะ น้ำมันสิบ่แห้งเนาะ คือแบบ ก็งงคือกันเนาะ บ่เข้าใจ ไม่เข้าใจเนาะพี่น้อง ไม่เข้าใจอีหลีว่าเป็นหยังน้ำมันคือลงมาฝั่งเดียวเนาะ มันก็มีคันนาเนาะ แต่ว่าน้ำพัดหมดแล้ว ปกติก็มีคันนาอยู่ น้ำพัด คิดบ่ออกเนาะว่าสิเฮ็ดแนวใด ทุกปีทุกปีมันสิเป็นแนวนี้หมดเลยพี่น้อง บางปีก็นาไร่นี้ก็เกือบสิแบบบ่ได้เกี่ยวเลยเนาะ เพราะว่าน้ำพัดเอาไปหมดเนาะ แล้วเวลาแดดก็บ่มีน้ำแห้ง ก็ข้าวก็บ่เป็น มีแต่หญ้า อันนี้คือปากระบายนะพี่น้อง ปากระบายน้ำ ซึ่งเป็นน้ำหนองพังหลายๆ ลงมาคันน้ำมันไปสองบ่อนเนาะพี่น้อง มันก็สิบ่เป็นแนวนี้เนาะ อันนี้น้ำมันไปบ่อนเดียวเนาะ เฮ็ดให้เป็นตูมหมดเลย ความเสียหายคือได้ข้าวน้อยเนาะ บ่พอกินค่ะพี่น้อง อึดข้าว นี่แหละพี่น้อง การเฮาที่เฮาเฮ็ดนาก็ที่มันมีปากระบายแบบซี้มันก็ต้องแบบทำใจเนาะแบบยอมรับมันนะพี่น้อง คือน้ำเขาปล่อยให้ลงหม้องเดียวมันก็เลยแบบพัดพา มันเฮ็ดให้เป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง หวานบ่ฮู้ว่าจะอธิบายแบบใดเนาะ นี่คือความเสียหายมาที่นาของฝ่ายหวานผู้เดียวเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งข้าวก็บ่เป็นเนาะบัดนี้มีแต่หญ้าแล้วเนาะ พอคันนามันก็เอาไปหมดแล้วเนาะ หั้นน่ะ คันนาจะเฮ็ดใหญ่ส่ำใดเนาะพี่น้องสิปั้นใหญ่ส่ำใดมันก็เอาไปเนาะเพราะว่าน้ำแห้งเนาะน้ำพัดลงมาที่เดียวเนาะมันก็เลยเป็นแบบซี้เนาะพี่น้อง หั้นน่ะ พูนเป็นตูหมดพี่น้อง ความเสียหาย ข้าวบ่งามพี่น้อง มันแบบมันมีหญ้าหลายเนาะพี่น้อง ลกซุมื้อก็มาลกพี่น้องลกหญ้าน่ะ นี่แหละพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ความเสียหายของนาของหวานเนาะพี่น้อง น้ำเอาไปเข้าหมดแล้วเนาะพี่น้อง ตอนที่มีแดดแล้วก็ตอนที่บ่มีน้ำหลายๆเนาะหวานก็ไปหาขุดเนาะพี่น้องขุดๆแล้วก็ดำลงไปเนาะให้น้ำแถวนี้เต็มหมดแล้วเนาะแต่ว่าเวลาน้ำมาก็น้ำพัดเอาไปหมดเนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำมันมาฝั่งเดียวเนาะมันมาฝั่งเดียวมันไม่ได้มาแบบ เออทุกไร่นาคนที่แบบอยู่ข้างๆนี่แบบเฮ็ดปากระบายที่แบบ ให้มันไปทุกที <laughs> มันก็คือแบบบ่เกิดแบบซี้เนาะพี่น้อง อันนี้แบบเป็นตูหมดเลยเนาะ ไร่นาเด้อพี่น้องเนี่ยเฮ็ดคันสิเฮ็ดใหญ่ส่ำใดมันก็เอาบ่อยู่เนาะ น้ำท่วมหมดแล้วพี่น้อง น้ำพัดออกไปหมดแล้วพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกำลังใจนี่เด้อพี่น้อง ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ขอบคุณขอบใจหลายๆ สบายดี